สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสุขคนสุขสุขคน พอกับสาวน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
จมมุนยังแทน
มารอบ
ทอน
<laughs> มารอบนี้ก็เคี้ยวขึ้นทันทีเลยพี่น้องเอ้ย มารอบหน้าอาจสิได้ดำบ่จักพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มากับน้องแทนพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง โอ้ย แบะดม
มันสิหอมแก้มเลย ตีถือเขามาเลย
มากับน้องแทนกับพ่อน้องแทน พ่อน้องแทนไปหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
มันสิเห็ดชน เอาเห็ดชนมันดู เห็ดชนมันเห็ดอะไร
เหยียบขี้งัวซะเด้อในตีน
เอาหัวนั่น อย่าตีมัน มันถือเขามัน
ถูหญ้านะแม่ลูก หาเมยถูหญ้า แทนเอ้ย ถูหญ้าไหม บ่ยอมถูหญ้าอีก โอ้
บ่หลังมือ
เอากะอีแม่ก็เคี้ยวเลยตัวซะ
โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย สบายดีพี่น้อง คือมาแบกก้อนใหญ่แท้ เอาก้อนน้อยนี่ลูกอะ เอาเปลี่ยนกัน
เกาะหัวอานะลูก
เปลี่ยนกันลูก แทน
เกาะหัว สิไปเกาะหัวไปเด้บาด สิไปเกาะหัว สิไปเกาะแบะอีแม่ใหญ่บ่ บ่หาม
โอ้ย อย่าติ้งไปละลูก
เพิ่นจูบน้ำใส่พี่น้อง เคี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย ใบหนึ่งสองใบเลย
อย่าติ้งไปละ กูแล่นแล่น
ถูหญ้านะแม่ เฮ้ย ปะจิฮือ ฮือนี่ได้บาทนี่ บ่
ลงแล้วหันเอาตีนหมอแมบหมอแมบ
ฮือ ฮือ ยังบาทนี่
มาพี่มา มาไว้ มาไว้
บ่ได้ บ่ได้
มา
ยิ้ม ยิ้ม
ไข่เอ้ย มาตีมันหน่อยไข่ ไปให้พอไข่ก่อน มานะแม่ พาไปหาไข่นะแม่
ไปย่างย่าง
ห้องไข่เอาไว้
เพิ่นจูบน้ำใส่ จูบใส่มือได้แม่ จูบใส่มือวานนี่
มา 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 ไข่เอ้ย ไข่เอ้ย มาตีอีแทนเด้อไข่
ไปเล่นน้ำมินไปลูกไป เล่นน้ำมินเด้อ ผู้นาไปกินน้ำม่วงชุกน้ำมินผู้
มามามาสิอุ้มนี่
โอ้ยจะเป็นงามโอ้
มินเอ้ยกินเบิดแล้วบ่มังม่วงนะ ม่วงชุกนะมิน เบิดแล้วบ่ น้องแน่
จุบเจ้าพากันเฮ็ดหยังกันเนาะ
ลุกไปนอก มีเอ้ยหันเลยนั่นไง
พากันเคาะหยังเด้
ปัง
เงินเรือเช็ด
ใช้เงิน
นั่งลงนั่งลง
นี่จะกระแสอันนี้เด้อจะแบ่ง
นั่งลง
ไปออก
จะมาก็ไผลอย
มาก็พอดาแม่ต่อ
เดี๋ยวพ่อแม่ไปใช้สะ
ต้องหมอ
ฮะ
ต้องหมอ
ไผเป็นหยัง
แม่ต่อ
แม่ตอดเป็นหยัง เอา
ต้องหน่อย
เจ็บท้องน้อย <laughs>
อาใช่
เอ้ย
เอามาคนละอันดิกูออกแล้วก็เอาตัวนั้น
เด้ผู้อีลอยไปเอาอีเด้ผู้อยู่ผู้
ใส่เกือบใส่เกือบจะเด้ ใส่เกือบ
ปีปีปีมาใส่เอาเกือบ
เอาหญ้าตกมือเดียวกันหรือตกคนละมือนี่นะ มือเดียวบ่ตัวนี้เพอคือหญ้ากว่าซะ พี่น้องเอ้ย เคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่ มารอบหน้าเลย พอมาถูกใจพี่น้องเอ้ย เอาเข้าลุงวี่น่ะก็ได้แล้วบ่เนี่ย เออ พากันได้ก็อะไรคนเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ของสาวซุยทางพุ่นพี่น้องเอ้ย สาวซุยกับพ่อแล้วบ่จัก ยาวเลย เอ้า
ถอมาหินหยาถิ่มเมื่อไหร่
น้ำทองอันมาเห็นหญ้าถิ่มเบิดบ่
หาที่ตามมาคืนมาจะเสือไปกินเขา เลยค่อยอ่านนะแด้หนูมันบุปากน้ำข่อย
ตึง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  เต้น
เอามือน้ำลูกเอามือน้ำ
ยกมือพร้อม
ยกมือพ่อ
อ่ะมินเสียมิน เอาเส้นละตาเส้นละตา ยังก็ร้อยเพลงยังก็อันจะลองนะ
เอ๊ะอีหยังก็ซีละตา
เพลงยังจะเบิ่งมักพัง มันหลอกนะเด้
บ่คำสิไปลงน้องบ่จักนั่นนะ บ่คำสิไปลงน้องบ่จัก
จะเพลงอีหยัง
อ่อนเด้
ฮ้อนเอาเรียรอ
ไปถูกกว่าน้ำสุก
แข่งใส่ขาแล้วก็ขึ้นไป อันเปิดพัดลมนะอายวุวุวุ
เฮ็ดปัวก็ออก หากบ่ได้กินดอกคือสิบ่ได้กินดอก มันในนี่นะออกมามันก็สิเหี่ยวเนาะย่า ออกมามันก็เหี่ยวมันเหยาะเลยเนาะ
เหี่ยวมาเลย จิก็เล่ามันว่าแกงกันหยาบ
แกะมันก็บ่แซ่บแล้ว
โอ้ยแต่เห็ดยังลืมเดิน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 
อีตอกผู้
เดิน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 
อีตอกคุมุมคุมุมผู้ย่า
อุ้ย
อยู่หายเทิง ปู่เพิ่นไปซื้อหยังนั้นน่ะ
อีนะหัวลูกนี่เบิ่ง เบิ่งบ่แม่นเฮาคือไอ้มิ้นล่ะบ่นี่ เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้นี่ลูกนี่
เอากระติกนะเด้อเฮ้ย
เพนนะ เพนนะ
กระติกใส่น้ำแข็งแม่มาขวดหนึ่ง
ฮ้อนเด้
กระติก
เอ้ย อีลอยก็นั่งลงนะแม่อีลอยก็ อีลอยอีลอยไปอีกเลยน้องบ่ลอย ฮะ บ่ คนตาอันนะ
แม่คอยก็นั่งท้องได้10 มื้อ ว่าหันห้ากันหามื้อ
ร้อยไพ่อันนี้นะร้อย
เตียงห้าเตียงก็บ่มี
พากันกินน้ำเย็นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอัน ไปเห็นอันน่ะ เห็นเขาซาสั่งเพราะว่าคืนเมื่อซะก่อนจะน้อยจะสิมาเอา
อยู่ในห่มจะสิพากันไปอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
ก็แล้วว่าสิซอย
พากันอยู่นี่แหละ
โอ้
อยู่ในห่ม
ถ้ามาเอาอย่างเดียว
ตามกกไม้กกตอกนี่แหละ
ลูกเคยอีหมอง
ถ้าถ่ายคลิปอยู่อย่าไป
พอเย็นให้มันเย็น มันอยากค่ำ เพนบ่ายมากก็ง่วงก็เริ่มดังมา
บุตรทองบุตรผัวบุตรเมีย
กินละลายๆเด้อย่าพ่อเอ้ย
ฮะ
โตกำลังเย็นเด้อค่ะเด้อ
โอ้หมอแพงแม่หมอเอาน้ำแข็งไปให้ เออจะมาเอาใหม่เอาน้ำไปฝากไว้มาวะ
พักกันนอนใต้ต้น ผักกระเดาพี่น้องเอ้ย
นอนสบายได้เฮ้ยง่วงมากเลยพอนอน
ไปค่ะมัน
มินมาตัวใดเดียวนี่
มันที่ใช้มาบริมีมา เพราะว่าเม้นตัวเองหรอกกันเนี่ย แซ่บประแทน ปาดกัดกินปวดปัว โอ้โหบ่เรียน ว่าเย็นว่าเย็นยังเนี่ย
กินหลายๆเด้อ
กินละลายแม่บอกนะ
ภาษาอื่นนะใจ
แม่บอกว่ากินละลายกินแทนข้าวเด้อ
ตัวเองแห้งกระไข่อยู่ฮะกระโตห้องกระเย็นนะ เพิ่นไปไล่งัวพี่น้องงัวกำลังลังขึ้นมา
มันเลยบ่ได้เย็นมือเย็นหยังเลยเนาะ
ว่าอย่าเล่นน้ำแข็งเลย
บ่สะเทือนเลยจับเฉย
ดอกพางอะนะพี่น้อง
ฉันเอาไปถอดนี่บ่ได้ ไปถอดแสนี่บ่ได้ไปเลย มาเลย
ไป
ถอกมันให้ยัง กะอะไรยาวแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าน้อยก็ได้ดำในนี่นะดำก็คือเก่าดำก็บ่มีผ้าบ่มีพล จะเสียเอาผ้าพ้นมาแต่ทางใดเอาพากัน ห่อนเอาอยู่นี่ก็คึมผ้าคึมพลอยู่ จะห่อนยังคะว่าห่อนให้ปวกนะแม่
ใส่หัวไปเลยไปเลย
แดงพี่น้องเอ้ย <coughs> กินหลายๆ ป้อนข้าวบ่กินนะ ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่นะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม ช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ